สวัสดีท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ซองตุบตามออนทัวมือนี้เป็น e ีพีพิเศษอีกแล้วโบมีอย่างไรก็คือจะมารีวิวเส้นทางที่ขาพเจ้าใสเป็นประจำในการเที่ยวไปเวียกเนาะว่ามีอีอย่างเนตึกอาคารบ้านซองหรือว่าห้องละห้องการเขาจะผ่านอีอย่างเนตขพเจ้าจะมารีวิว แต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ <d> <sh are> และ Subscribe ให้กับซ่องตุ่มตามออนทั่วในเดอร์ <d> <sh arp> เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปวิดีโอต่อๆไปว <d> <sh arp> ันนี้เรามาเริ่มจุดเริ่มต้นก็นคือที่ขาพเจ้าได้ขี่อยู่ในตอนนี้เมนเอิ้นว่าถนนเศรษฐาธิราชหน่อซึ่งจะตัดผ่านาแตงเตส่วนจะฟ้าง,งุม่ม <d> <sh arp> มาฮอดสนามมินวัดไต่ตอนนี้ข้าพเจ้ากำลังขับรถอยู่เส้นทางเอินซื้อว่าถนนเศรษฐาธิราช อีกบ่พอหน่อยเขาก็จะเข้าสู่ถนนเจ้าจฟางงุมแล้วเนาะซึ่งทางด้านหน้าของทานปุรมนี่จะเห็นได้ว่ามีส่วนเจ้าฟางงุมอยู่ทางด้านหน้าเนะาะอีกจังหน่อยเขาก็จะเห็นส่วนเจ้าฟางงมุมและจะมีสร้างสามหัวทางทางด้านซ้ายก็จะเป็นโรงแฮมลาวเทลเนาะซึ่งสมัยต่กอนเขาจะเอื่อนว่าโรงแฮมโนโวเทล แล้วทางด้านขวามือจะแมนฮงแฮมแม่ของเึ่งเปิลฮ็งแฮมที่สร้างตั้งขึ้นสมัยตยะกี้เนาะอยู่ใจกลางนครหลวงเจันซึ่เซงเปิลฮ็งแฮมที่ว่ามีซื้อเสียงลุงดังในสมัยก่อนทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นโุงเฮียนมัธยมศรีโคตรและพักขวามือก็จะเป็นกระทรวงแผนการและการลง,งทุนเนาะทนผสมเขาเห็นไปแดงแล้วเขาก็เลี้ยวหัว างด้านทางหน้ามือเอ่อทางด้านทางหน้าก็จะเป็นธนาคารพัฒนาลาวธรรมสุตอนนี้เ้าขี่ไปจะหอด3ามแยกปากปะาสักแล้วทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นห้องเีรยนวิทยาลัยปักปราสัก ได้ว่ารถช่วงนี้ยังบบฮันหลายนะเพราะว่าข้าพเจ้าขี่มาช่วงประมาณสามโมงครึ่งสี่โมงยังเพราะว่ายังบบทันได้เลิกการเนาะพราะม่ประชาชนยังบฮันได้เลิกการก็เลยเห็นว่าถนนยังโล่งอยู่อ่าวันนี้เขาเข้ามาเส้นทางเจ้าฟ้างุมแล้วทานผสมถนนเจ้าฟางุมเห็นได้ว่ามีสวนสาธารณะอยู่ทางด้านซ้ายมือ อันนี้เขาเอิ้นว่าส่วนเจ้าอณวงทานูุสมทาง,ทางาด้านขวามือก็จะเป็นแม่น้ําของเนาะเราสามารถเห็นแม่น้ําของออที่ว่าเป็น,ปนแม่น้ําที่มีความกว้างใหญ่อันนี้จะเป็นส่วนเจ้าอณวงในเวลาค่อยคํายําแรงก็จะมีพอแม่ปะชนเพิ่มมาจับใจใช้สอยแล้วกะมาออกกําลังกายทางนี้จะเป็นทางบันเวท,ทานูุชม สามารถคี่ได้ทางด้านเดียวบบสามารถคี่รถส่วนขึ้นมาได้ก็จะสามารถทำความไว้ได้ตอนนี้เฮาอยู่ทีถนนจะฟฟงงุมเนาะทางด้านซ้ายมือจะเป็นโุงแฮมดอนจันพาเลสซซ่งว่าเป็นโุงแฮมระดับ5ดาวแห่งทําอิดที่ตั้งอยู่จากากนกนครเลอต์งจน ทางด้านซ้ายมือของ่านผู้สมจะเป็นเฮือนหับแขกเนาะสมัยกองประสมอาเซมก็จะมีประมุกรัฐมีประธานเ้วดีแล้วกัหลายหลาประเทศนนเนาะนายรัฐมนตรีหลายๆประเทศเข้ามาพักอยู่ที่นี่แต่ในปันจนแมนเพิ่นเปิดให้เช่าและให้ขายเป็นโฮมสเตย์เป็น Stay, เกสต์เฮาส์หรือว่าอยากมา,าซื้อไว้เป็นบ้านผักก็สามารถมาซื้อได้ทานผู้สม ท้าไส้มือของทานู้ชมนั่นก็จะเป็นฮงแฮมแลนด์มาร์คซึ่งว่าเป็นหนึ่งในฮงแฮมระดับห้าดาวที่ตั้งอยู่ใจกลางลคานครหลวงจันทร์ซึ่งฮงแฮมแห่งนี้แมนสั่งตั้งที่หลังของแฮมดอนจันทร์เนาะแต่ว่าก็มีความสวยสุดงามเช่นเดียวกันทางผู้ชม ตอนนี้เฮาใกล้จะเข้าสู่ถนนสบประหลวงแล้วซึ่งถนนจะาังงุมกก็กจะสิ้นสุดอยู่บริเวณนี้ซี่แยกไฟแดงทางมุ่สมาวันนี้เราก็เข้ามาสู่ถนนศบประหลวง,งทางด้านขวามือก็จะเป็นวิทยาลัยเทคนิคหรือว่าวิทยาลัยการสร้างแล้วเยอรมัน ه, ตอนนี้เขากำลังเอี่ยวเข้าสู่ถนนลาวไทยเนาะแต่ว่าต้องเลยรอท่าให้รถผ่านอยู่บริเวณวง,งเวียนนิสกรเพื่อความปลอดภยดัยท่านผู้ชมแล้วฮาก็เลี้ยวเข้ามาสู่ถนนลาวไทยเป็นที่เียบห้อยแล้ว ทางด้านกวามือของ่านผู้ชมนั่นจะเป็นคณะวิศวกรมรมศาสตร์ที่ขึ้นกับมหาวิทยาลัยแห่งศาตท่านผู้ชมและก็จะมีะตึกสูงสูงอยูที่ทางด้านขวามือจะเป็นห้องการของรัฐวิสาหกิจไฟฟ้าลาวนั่นเอง้ันนี้เขาเลียวขวา เลี้ยวขวาทางด้านหน้าก็จะเป็นวงเฮียนลาวนานาซาตดเป็นวงเรียนร,ระดับประถมบรธยม พเลี้ยวมาสู่ถนนดอนนุคุมแล้วทำสมซึช่งสามารถไปสู่คณะนิติศาสตร์และทางรัฐศาสตรฐฐ์เชิงขึนน้นกันกับมหาวิทยาลัยแห่ง้าติตอนนี้เฮาก็กำลังเกี่ยมเลี้ยวขวาไปสู่เส้นทางตัดใหม่ทำสมม ตึกอาคารที่ทด้านขวาทำทรมหัานเป็นสีขาวเห็นว่าก็จะเป็นห้องหมอกเกษมราชเนาะซึ่งเป็นห้องหมอเอกชนที่กําลังจะเปิดให้บริการในวัยนี้และก็เป็นการรุดพรนในการข้ามไปประเทศเพื่อนบ้านและกะ็ให้เงินตา,า,านี้สามารถุนเวียนอยู่ในภายในประเทศทื่ว,ว่าเป็นห้องแพทเออที่ว่าเป็นห้องหมอ ด้นานหน้หาทางอุสมนี่จะเลือนมาบาซาบีเนาะเป็นสูตรสรรพสินค้าขายเครื่องต่างๆเป็นบอนที่วามาจับใจสายส่วนของโมเมต์ประาชนและบอลีเวด ความีคภาพเราไทยได้ตอนนี้เรามาอยู่ถนนเมืองน้อยแล้วทำโสมทางด้านขววมือก็จะเป็นตลาดเมืองน้อย ซึ่งบ้านคารเพเจ้าแมนอยูปว่หัวขำกับตลาดมึงน้อยหอมสิาพาหนี่เองนี่นเฮาขี่เขามาแล้วอีกบทโทหดอะไรก็จะฮอดบ้านแล้ว